เวร
1 2 3 4 5 ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
แต่ย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรท่านก็ปรารภเรื่องของนางยักษินี
วันนี้บุญวันคล้ายวันเกิดพระเดชพระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธรนะครับหลวงพ่อเจ้าวาดวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ
และกุลธิดา ผลัดกันฆ่ากันไปกันมาทำร้าย
พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุตตวราธรนะครับ
ทำ ชีวิตกัน
ศิษย์ต้นๆของพระเดชพระคุณหลวงตาโน้นนะครับก่อนที่จะ
ก็เลยได้พบชาติสุดท้ายที่ได้พบ
นะครับเดินทางมาอยู่ที่วัดบ้านเก่าบ่อแห่งนี้นะครับ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับลูกศิษย์ลูกหาทุกฝ่ายนะทั้งใกล้ทั้งไกลนะครับ
ลูกของนางกุลธิดา ก็ อุ้มลูกน้อย
เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลออกรับบิณฑบาตนะครับ
วิ่งเข้าไปยังวัดเชตวัน
ถวายบุญ
ฝากถวายแผ่พระบาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระองค์เป็นที่พึ่ง
ถวายกุศลแด่พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เริ่มแรกด้วยพระอาจารย์พระครู
ของบุตรน้อยของหม่อมฉันด้วยเถิด
สุตตวราธรนะครับพระอาจารย์พระครูวิจิตรสุตตาธิคุณนะครับ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ตรัสเรียก
หลวงพ่อทวัชชัยนะครับพระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับพระครู
พระอานนท์ผู้เป็นปัจฉาสมณะ
สิริปัญญาวิชัยนะครับนี่
ให้ไปเรียกนางยักษินีเข้ามาพระองค์ก็เลยตรัสแสดงธรรมว่า
ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งอื่นนะครับบิณฑบาตรอบวิหารนะครับ เด้อ
ดูก่อนท่านทั้งสองท่านทั้งสองได้ทำเวรทำกรรม
ตั้งแต่กิจกรรมช่วงเช้านะครับ มีการลำ
ต่อกันมาหลายภพหลายชาติ
ถวายนะครับจากญาติโยมคุณหนูนะครับ จากบ้านบบุกรนะครับ
ถ้า เธอไม่ได้มาอยู่ต่อหน้าเราตถาคตเวรของเธอก็จะตั้งอยู่
จากนั้นก็ออกรับบิณฑบาตนี่นะครับนี่
ชั่วกับชั่วกันเหมือนงูเห่ากับพังพอน เหมือนกากับนกเขาเหมือนหมีกับไม้สับข้อ ทำเวรต่อกันไม่มีที่สิ้นสุดแล้วพระองค์ก็แสดงธรรม ในเรื่องของการจองเวรจองกรรมนะหิเวเรนะเวรานิ
พ่อบัวเขียนตะลุวันนะครับนี่ทายกหนุ่มรูปหล่อนะครับบิณฑบาตปัจจัยนำหน้านะครับเนี่ย
สัมมันติทัพพุทธา อเวเรนะจะสัมมันติ
แซวแต่กันอยู่เรื่อยเลยนะครับนี่
เยจะธัมโมปนันตโน แต่ไหนแต่ไรมาเวรทั้งหลายย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร
นะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ บุญวันคล้ายวันเกิดอายุวัฒนมงคลนะครับ
แต่ย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร
พระเดชพระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธรนะครับ
นี้เป็นธรรมเก่า
ครบรอบ 70 ปีนะครับนี่
ที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิม
เด้อแล้วก็
นางยักษินี
ก่อตั้งวัดบ้านโกวมา
ได้ฟังธรรม
32 ปีนะครับ
ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นอริยบุคคลชั้นโสดาบัน
พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุตตวราธรนะครับ เมตตาออกรับบิณฑบาตนะครับนี่เป็นศิษย์รุ่นต้นๆของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
เลิกฆ่าเลิกเบียดเบียน จนกระทั่ง
ตั้งแต่สมัยอยู่วัดบ่อชะเนงนู้นนะครับ
ได้ เป็นที่มาของ
พระอาจารย์พระครูวิจิตรสุตตาธิคุณนะครับ
บุญ
พระอาจารย์ธวัชชัย
ข้าวสาก ขึ้น 15 ค่ำเดือน
ญาณชีวิโกนะครับ
10ที่ญาติโยมไป
แล้วก็พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับ
หว่านห่อข้าว ตามหัวไร่ไปนา
มานำกันเบิดทุกคนบ่นี่
เพื่อเลี้ยงดู นางยักษินีพระภูมิเจ้าที่
สาธุนะครับญาติโยม นะครับ ลูกของหลวงปู่สุธีวชิรมโนนะครับ
พระแม่โพธิ์ศพผู้ดูแลปกปักรักษา ข้าวกล้าในนา ได้กระทิบมากเลยก็
หนูน้อยนะครับเนี่ย ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับเนี่ย
ยังไม่พอเนาะโยมแต่อดใจรอจักหน่อยเด้อไปเตรียม
คุณหนูน้อยนะครับเนี่ย
อุปกรณ์อยู่เนาะ นางดลพัฒน์กินหวาน นางดลพัฒน์กินหวาน เจริญพรรับยาด้วยเด้อทำยา ประจำตัวร่วงหล่นมีผู้ ประสงค์ดีเก็บได้ นางดลพัฒน์
คุณโยมเจนนี่นะครับนี่
กินหวาน
เด้อมาจากกรุงเทพโน้นนะครับ
รับยาด้วยเด้อ
มาด้วยกัน 3 ท่านด้วยกันนะครับนี่
ใจความร่วงหล่น
เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับเป็นบุญพิเศษนะครับวันคล้ายวันเกิดอายุวัฒนมงคลนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจจาทรนะครับอายุครบ70ปีนะครับ เด้อพระเดชพระคุณหลวงตาท่านบอกว่าอายุสังขารของท่านหมดแล้วนะครับอาศัยบุญใหม่นะครับที่ได้สร้างนะครับบุญที่เกิดจากการถวายทานก็ดีบุญที่ลูกศิษย์ลูกหาแผ่เมตตาให้ก็ดีนะครับตลอดถึงญาติโยมที่มาทำบุญนะครับน้อมถวายบุญกุศลแด่พระเดชพระคุณหลวงตานะครับช่วยต่ออายุนะครับส่วนบุญเก่าที่หลวงตาสร้างมานะครับอายุสังขารนั้นหมดแล้วนะครับ ก็เลยต้องอาศัยบารมีใหม่บุญใหม่นะครับนี่ เด้อพออายุครบ70มานะครับสุขภาพนี้ย่ำแย่เลยนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับต้องคอย ประคับประคอง ดูแลเป็นพิเศษจริงๆนะครับ ภาษาโบราณท่านบอกว่าธาตุขันธ์มันหมดอายุนะครับ หมดอายุการใช้งานนะครับลูกศิษย์ลูกหาทุกฝ่ายก็เลยตั้งอกตั้งใจนะครับเมื่อวานนี้ไปถ่ายภาพนะครับญาติโยมเขาทำสิ่งของต่างๆนะครับพวกขนมนมเนยนะครับให้พระเดชพระคุณหลวงตาใส่บาตรนะครับเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับบางคนอยู่จนถึง6 ทุ่มนะครับตื่นขึ้นมาตี 3นะครับมาเตรียมสิ่งของให้พระเดชพระคุณหลวงตาใส่บาตรนะครับนี่ลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ทางไกลๆนะครับก็เดินทาง มาบิณฑบาตนะครับเพื่อน้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงตาญาติโยมจากบ้านพนอมทุ่งนะครับอำเภอท่าอุเทนนะไกลแสนไกลนะครับ เดินทางมาด้วยนะครับไม่รู้เจ้าอาวาสมาด้วยหรือเปล่านะครับเนี่ย
คงจะพร้อมเนอต่อไปขอเชิญ
ญาติโยมจากบ้านบ่อบุนะครับพาลูกพาหลานมาลำถวายด้วยนะครับนี้
ที่บุรพาจารย์วัดบ้านเก่า
เสียดายไม่ถวายเสียงสารพันแต่เมื่อคืนนะครับ
พระก่อนนิสเวศจากไมวดี101จะได้
ขอโทษขออภัยนะครับ
บูชาขออภัยเอาไว้เตรียมบูชา
เด้อเป็นบุญพิเศษของวัดบ้านเกาบอนะครับลูกศิษย์ลูกหาทุกฝ่ายนะครับปรารถนาให้พระเดชพระคุณหลวงตามีสุขภาพแข็งแรงนะครับอยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกศิษย์ลูกหาตราบนานแสนนานนะครับก็เลยตั้งอกตั้งใจมาร่วมบุญร่วมกุศลทำบุญใส่บาตรนะครับน้อมถวายบุญถวายกุศลแด่พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
ขอเจริญ
พระเดชพระคุณหลวงตาก็ได้เราก็ได้นะครับนี่ เด้อเพื่อจะได้เป็นร่มโพล่มไทรแนะนำคำสอนนะครับโดยเฉพาะคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับอย่าเป็นคนหน้าบูดนะครับ ฟังแค่นี้ก็เต็มแล้วนะครับพ่อคำไม่ยศโยกนะครับ
อีกแล้ว
กำลังใจดังๆ
โอ้ย สองแถวนี้ไม่รู้จะหันไปทางไหนแล้วนะครับนี่
เข้าไปใกล้ๆ อีกก็ได้
แถวเดียวนี้ยังพอไหวนะครับ สองแถวนี้อันตรายนะครับ เด้อ ลูกศิษย์ลูกหาทุกฝ่ายนะครับ ตั้งอกตั้งใจนะครับ